สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร ห้า G ให้ความรู้อีกแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับผู้ที่มือใหม่ในการทำเกษตรนะคะสำหรับผู้ที่ เคยทำเป็นผู้ที่ชำนาญในการทำไร่ข้าวโพดแล้วก็ ดูดูไปด้วยกันนะคะ ทุกคนแล้วก็แสดงความคิดเห็นในใต้คลิปด้วย เพื่อที่จะ บอกกล่าวให้ลูกๆหลานๆได้ไปทำแล้วก็ไปสร้างอาชีพ ให้เขาพึ่ง สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มทำเนาะเรามาแสดงความคิดเห็นแบ่งปันความรู้กันนะคะ ทุกคนวันนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ได้รับคำถามมาว่าการใส่ปุ๋ยข้าวโพดในสายน้ำหยด ซึ่งเขาเกรงว่าปุ๋ยที่เราใส่ มันจะอุดตันในรูสายน้ำหยดของเรานะคะ วันนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G มีคำอธิบายนะคะ ทุกท่านว่าการที่เราใส่ปุ๋ย ละลายน้ำในสายน้ำหยดนั้น จะมีผลเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูวิธีการว่า ครั้งแรกที่เราใส่สายน้ำหยดคือเราจะใส่เป็นปุ๋ยยูเรียนะคะ ทุกคน ตัวนี้จะเป็นเครื่องเวนจูรี่นะคะ ทุกคนเราจะละลายน้ำในถัง ตัวนี้เราจะใส่ปุ๋ยยูเรียอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลต่อน้ำ หกสิบ ลิตรนะคะ ถังนี้จะประมาณ หกสิบ ลิตรนะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่น้อยหรือมากแค่ไหน ก่อนที่เราจะเปิดในเครื่องเวนจูรี่เราก็ต้องละลายน้ำให้ปุ๋ยละลายไปกับน้ำก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะส่งผลให้ เขาเอ่อออกมาจากสายน้ำหยดอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ การใส่ปุ๋ยยูเรียครั้งแรกในสายน้ำหยด เราจะใส่ ในช่วงข้าวโพดอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะคะ บางท่านก็อาจจะใส่ประมาณ หนึ่ง เดือนก็ก็ได้นะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับว่าข้าวโพดของเรา จะเขียวขจีจะงามไหม ถ้าเกิดข้าวโพดเหลือง ยี่สิบ วันปล่อยสายน้ำหยดได้เลยนะคะ ปล่อยปุ๋ยในสายน้ำหยดได้เลยนะคะ ทุกคน ข้าวโพดตัวนี้อายุ ยี่สิบ วันแล้วนะคะ พอดีกับที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรกนะคะ ทุกคนเพราะว่า ครั้งแรกสุดคือเราจะใส่รองก้นหลุมอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเราใส่ปุ๋ยยูเรีย เพื่อที่จะทำให้ข้าวโพดของเราได้เขียวเร็ว งามเร็ว แล้วก็บำรุงต้นให้เขาได้เจริญเติบโต ฝักใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ข้าวโพดฝักใหญ่เราต้องบำรุงตั้งแต่เริ่มต้นปลูกแบบนี้นะคะ ทุกคน ยี่สิบ วันนี้ใส่ได้เลยนะคะสำหรับผู้มือใหม่เนาะ มีการทักทายถามในใต้คลิปป้าจอยมาเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็มาเสนอให้พี่น้องลูกหลานของเราได้รับรู้กันป้าจอยเกษตร ห้า G ไม่ใช่คนเก่งในเรื่องการทำเกษตรนะคะ ทุกคนแต่ละคนจะทำไม่เหมือนกันนะคะ การนำเสนอของเราแต่ละคลิปแต่ละครั้งเราจะเสนอในตามแบบฉบับของเราที่เราได้ทำมานะคะ สำหรับผู้ที่มีความชำนาญในการทำก็สามารถแสดงความคิดเห็นด้วย เพราะว่าในบางครั้งป้าจอยอาจจะเสนอในทางที่ผิดพลาดสำหรับผู้ที่มีการชำนาญในด้านการทำเกษตรนะคะ แบ่งปันความรู้ให้ลูกหลานของเราได้ไปทำแล้วก็ไปสร้างรายได้สร้างครอบครัวนะคะ ทุกคนสำหรับข้าวโพดในช่วง ระยะที่เราจะเอาผลผลิต คือช่วงนี้นะคะ ทุกท่านดูตามภาพนะคะ วันนี้เป็นข้าวโพดอายุ ห้าสิบห้า วันแล้วนะคะ ทุกคนตัวนี้เราจะใส่ช่วงทำให้ฝักของเรา มีน้ำหนักดีนะคะ แล้วก็ใส่ผสมกับยูเรียด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับใส่ในเครื่องเวนจูรี่นะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือเราผสมปุ๋ยยูเรีย หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 หรือสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะคะ แต่ป้าจอยใส่ สิบห้า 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 นะคะ ทุกคน ตัวนี้เราจะใส่ไปแล้วก็ผสมแล้วก็ไปละลายน้ำในถังอีกทีนะคะ นี่คือสำหรับผู้ที่ใส่ในสายน้ำหยดนะคะ เราต้องคนให้เข้ากันคนเพื่อที่จะทำให้ปุ๋ยของเราละลายในถังน้ำแล้วก็ค่อยส่งไปนะคะ ทุกท่าน ตัวนี้สำคัญนะคะ ผู้ที่ใส่ใส่ใส่ในสายน้ำหยดนะคะ ถามว่า จะไม่ตันในสายน้ำหยดหรือ ตัวนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถย้อนหลังไปดูได้นะคะสำหรับผู้ที่เกรงเกรงว่า ปุ๋ยจะตันในสายน้ำหยดนะคะ ส่วนตรงนี้ป้าจอยเคยทำมาแล้วไม่ไม่ตันในสายน้ำหยดนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าบุคคลท่านใดที่เกรงว่า จะตันในสายน้ำหยดพอเราใส่ใส่ปุ๋ยเสร็จนะ เราเปิดปุ๋ยเสร็จ ปุ๋ยมันอาจจะ ไปแห้งตันอยู่ในสายน้ำหยด เราก็เปิดน้ำใส่อีกครั้ง แล้วก็เปิดน้ำไป เอ่อเราเรียกอะไร เปิดสายน้ำหยดทิ้งไปเลยนะคะ ทุกคนตรงสายน้ำหยดที่ ที่เรามัดไว้นะคะ สุดท้ายของสายน้ำหยดเราก็เปิด เปิดสายน้ำหยดเสร็จหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ นั่นคือการล้างสายน้ำหยดของเราเพื่อที่จะไม่ทำให้ ปุ๋ยอุดตันในรูสายน้ำหยดของเรานั่นเองนะคะ สำหรับผู้ที่ ผู้ที่ไม่มีสายน้ำหยดเหมือนป้าจอยเนาะป้าจอยจะปลูกในแปลงบางครั้ง แปลงแต่ละแปลงมันก็จำนวนไม่เยอะเนาะบางครั้งเราก็จะปลูกแค่ประมาณสามไร่ หรือห้าไร่แบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็สามารถใช้คนเรานี้ใส่เองนะคะ เราจะใส่ด้วยเครื่องมือที่เราทำขึ้นมาเองโดยไม่เสียตังค์นะคะ เราก็หากระสอบปุ๋ยแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่มันจะหยอดแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วอีกอย่างเราก็ต้องเปิดน้ำในสายน้ำหยดเรานะคะ เหมือนกันค่ะทุกท่าน แต่สำหรับผู้ที่ส่งน้ำในสายน้ำหยดเขาก็จะละลายเร็วหน่อยนะคะ แต่เราใส่แบบนี้มันก็จะละลายช้าหน่อยนะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยเราก็ต้องกำจัดวัชพืชให้เกลี้ยงก่อนนะคะ ทุกท่านเพราะว่า กันไว้ไม่ให้ ข้าวโพดของเราโดนพืชพวกนี้แย่งสารอาหารไปนะคะ ถ้าเกิดว่าข้าวโพดของเรารกวัชพืชแล้วก็ข้าวโพดของเราจะไม่ได้รับสารอาหารอย่างเต็มถ้วนนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นต้องฉีดพ่น สารกำจัดวัชพืชทุกๆระยะที่เขาเกิดขึ้นมานะคะ จะทำให้เราได้รับผลผลิตที่ น่าพอใจนะคะทุกคน ส่วนสารกำจัดหนอนเราก็ต้องพ่นฉีดในช่วงระยะที่หนอนกำลังจะลงนะคะ ป้าจอยเกษตร ห้า G เคยได้บอกไปแล้วว่าสารกำจัดหญ้าเป็นตัวไหน สารกำจัดหนอนคือตัวไหน ทุกท่าน ไล่ดูคลิปของป้าจอยเกษตร ห้า G นะคะ คลิปนี้หวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำไร่ข้าวโพดนะคะ โอกาสนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ